สวัสดีครับผม watford นะจาก channel watford raptor และวันนี้เราอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับ ผมจะพาชมรถหนึ่งคันนะคันนี้เป็นรุ่น sport นะผมขับเคลื่อน4ล้อราคา1,074,000 บาท แต่งอะไรไปดูกันนะ คันนี้ครับผมยกขึ้นไป3นิ้วนะ ยกไป3นิ้วก็ใส่ล้อเนี่ยล้อเศษ-44นะขอบ20นะครับผมยาง33นิ้ว ด้านหน้าเนี่ยแปลงครับเป็นชุด Raptor นะมีกระจังหน้านะครับมีชุดกันชนนะเปลี่ยนนี่นะ ก็หล่อๆสวยๆแบบนี้นะตรงนี้สามารถที่จะเลือกสีได้นะตรงนี้ก็คือตรงคางมันเนี่ยเราสามารถที่จะทำสีดำได้นะครับผมหรือว่า เป็นสีแบบนี้ได้เลยนะฮะ มาดูด้านข้างนะคันนี้นะผมใส่ล้อขอบ20นะครับส่วนลบ44ล้อเป็นของค่ายแวมไพร์นะ ขอบ20นะครับกว้าง12นิ้วนะครับลบ44เนี่ยจะล้นอยู่ประมาณ3นิ้วนะครับผมประกบซุ้มล้อไปนิดหนึ่งนะครับก็จะเหลือประมาณสัก2นิ้วได้นะ อันนี้จัดทรงนะปีกนกนะเด็ดปีกนกขึ้นไปนะครับผม แล้วก็มีการปาดเก็บซุ้มตรงนี้นะบริเวณนี้นะถ้าซื้อรถกับเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บตรงนี้ให้เก็บงาน ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผม ยก2นิ้วสามารถที่จะเข้าห้างได้ปกตินะก็คือในความสูงก็อยู่ประมาณสัก190 เซนติเมตรนั่นเองครับในส่วนของตรงบันไดข้างเนี่ยก็จะเป็นบันไดเดิมนะตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม ก็อาจจะมีความสูงขึ้นนิดนึงนะครับตรงนี้นะ ก็เป็นทรงหล่อๆนะทรงหล่อๆแบบนี้นะดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็ นี่นะ ก็เป็นทรงอเมริกานะทรงอเมริกาล้อจะลดประมาณสัก2-3 นิ้วนะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มี wrap ติดสติ๊กเกอร์คำว่า Raptor นิดหน่อยนะประมาณนี้นะครับ สำหรับพี่ๆที่สนใจรถยนต์ Ford ก็สามารถทักหาผมได้นะครับเบอร์โทร 0917618526 ID ไลน์ @watford168 วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ